โรงพยาบาลเป็นสถานที่ที่คุ้นเคยของคนทั่วไป รวมไปถึงเตียงนอนของผู้ป่วยทั้งเก่าและใหม่ หลายท่านคงเคยมีโอกาสได้นอนเตียงแข็งๆนั้นมาบ้าง เหตุผลแตกต่างกันไป แล้วแต่ว่าประสบพบเจอกับอะไรมา สวัสดีครับ ผมชื่อแซคนะครับ เป็นลูกคนเล็กของบ้าน จะเรียกว่าโชคร้ายได้ไหม เพราะผมประสบอุบัติเหตุในช่วงก่อนปิดเทอมฤดูร้อนพอดี ชีวิตในวันหยุดของผมที่ต้องนอนคลุกอยู่ที่โรงพยาบาล จนได้เจอกับเรื่องราวแปลกประหลาด ที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เหตุมันเกิดขึ้นในวันที่ผมกำลังออกไปร่วมงานวันเกิดของเพื่อนที่อายุครบ 21 ปี ผมขับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ออกมาจากบ้านตั้งแต่ทุ่มครึ่ง และถนนในช่วงนั้นก็ค่อนข้างจะสัญจรลำบาก ทีแรกผมก็ขับมาตามทางเส้นหลัก แต่พอคิดได้ว่ามันคงใช้เวลานานเกินไป จึงได้เปลี่ยนเส้นทางไปใช้ทางลัดตามซอกซอยแทน ผมขี่รถได้เร็วขึ้น และตามทางก็เงียบสงบ จนกระทั่งมีหมาวิ่งมาตัดหน้ารถจนเสียหลัก ผมไม่แน่ใจว่ามันชนหรือเปล่า แต่รถล้มแล้วลากไปกับพื้น จังหวะนั้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับ และมารู้สึกตัวอีกที ตอนที่แม่กับพี่ชายมาดูอาการที่โรงพยาบาล หมอเข้ามาดูอาการของผม และบอกว่าผมต้องนอนพักที่โรงพยาบาลไปก่อน เพราะกลัวจะมีเลือดคลั่งในสมอง ที่ขาของผมก็เข้าเฝือก ถ้าจะเข้าห้องน้ำหรือไปไหน ก็ต้องใช้รถเข็น อาการผมหนักมากครับ ซึ่งผมเองยังแปลกใจมากว่ารอดมาได้ยังไง แต่ก็ยังมีใจเป็นห่วงรถอยู่ในตอนนั้น หลังจากที่แม่คุยกับหมอแล้ว ก็ตกลงให้พี่ชายของผมอยู่เป็นเพื่อน พี่ของผมชื่อแจ็คครับ มันค่อนข้างจะตัวสูงและขี้กลัวมากกว่าผม ช่วงก่อนที่แม่จะกลับบ้าน หมอได้สั่งย้ายผมไปยังห้องพักคนไข้รวม แล้วแม่ก็เดินตามไปด้วย แม่กำชับให้พี่ดูแลผมให้ดี ซึ่งพอแม่เดินพ้นไป พี่มันก็ต่อว่าผมใหญ่ว่าทำให้มันเสียเวลา ทีแรกมันกะว่าพอแม่กลับไปแล้ว ตัวมันเองจะหนีไปนอนที่อื่น แต่มันคงจะสงสารผมและอยู่เป็นเพื่อนด้วย ผมได้พักอยู่ห้องคนไข้รวมครับ ซึ่งก็เป็นสภาพปกติ ตามแบบของโรงพยาบาลรัฐทั่วไป คือมีเตียงแยก กันด้วยผ้าม่าน และไม่ค่อยจะมีพื้นที่มากเท่าไหร่ ในแต่ละช่อง ถูกแบ่งออกเป็นพื้นที่เฉพาะของคนป่วยแต่ละเตียง พอตกกลางคืน ผมและพี่ก็แยกย้ายกันนอน แจ็คมันนอนอยู่ที่พื้นด้านล่างข้างเตียง และรถเข็นก็พับเก็บอยู่ที่อีกฝั่ง แล้วในช่วงก่อนนอน ผมก็กินยาแล้วหลับไปตั้งแต่ตอนนั้น ผมรู้สึกเจ็บจี๊ดที่ขาทั้งสองข้าง จนตื่นขึ้นมากลางดึก ผมรู้สึกหายใจไม่ค่อยออกและหิวน้ำมากๆผมพยายามเรียกพี่ชายเบาๆเพราะกลัวจะรบกวนเตียงข้างๆแต่ไม่รู้ว่าพี่ชายมันหายหัวไปไหน ผมเลยหันกลับไปทางรถเข็น แต่กลับต้องตกใจ และย้อนถามตัวเอง ว่าก่อนที่จะเผลอหลับไป รถเข็นมันยังพับเก็บอยู่หรือเปล่า ทำไมตอนนี้มันถึงได้กางออก แต่พอลองคิดกลับกัน อาจจะเป็นพี่แจ็คกางออกมานั่งก็ได้ ผมเอื้อมมือไปหยิบน้ำมาดื่มก่อนจะล้มตัวลงนอนต่อ แต่หัวของผมก็รู้สึกเหมือนสัมผัสกับอะไรแข็งๆคล้ายท่อนไม้ พอมองดูดีๆอีกที ก็เป็นแค่หมอนปกติที่ผมเคยนอนนั่นแหละครับ ไม่ใช่ท่อนไม้แต่อย่างใด พอเอามือลองจับๆดู มันก็ยังนุ่ม ไม่ได้แข็งเหมือนที่รู้สึกไปเมื่อตะกี้ ผมนอนหลับต่อไปจนถึงเช้า พอตื่นมาก็ไม่เห็นรถเข็นอยู่แล้ว และเห็นพี่ชายของผม เดินเอาข้าวกับน้ำเข้ามาให้ ผมถามมันว่าเมื่อคืนหายไปไหน ทำไมผมตื่นมาถึงไม่เห็น แอบหนีไปนอนที่อื่นหรือเปล่า พี่ชายบอกว่ามันนอนอยู่ที่พื้นทั้งคืนไม่ได้ไปไหน ผมเองเลยแปลกใจ ว่าถ้ามันนอนอยู่ข้างเตียง ทำไมมันถึงไม่ได้ยินที่ผมเรียก ผมมองหน้าพี่แจ็คแล้วไม่ได้ถามอะไรต่อ จนช่วงสายแม่ก็เข้ามา พร้อมกับนำเสื้อผ้ามาไว้ให้พี่แจ็คเปลี่ยน พอได้โอกาสผมเลยเล่าให้แม่ฟัง ว่าเมื่อคืนผมรู้สึกแปลกๆเหมือนมีคนมานอนด้วย แต่ไม่ได้เป็นพี่แจ็คที่ขึ้นมานอนด้วยแน่ๆพอแม่ฟังจบ เลยถามผมต่อว่ามีอะไรแปลกๆหรืออะไรที่ทำให้ไม่สบายใจอีกหรือเปล่า ผมเองยังไม่รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆนอกจากเรื่องรถเข็น แต่พอสังเกตที่แขนของตัวเองดีๆ กลับพบว่ามีรอยช้ำหลายที่ รวมทั้งที่ลำคอของผมด้วย ตอนที่แม่เห็นนั้น แม่ตกใจมาก แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นรอยช้ำที่เกิดจากอุบัติเหตุ แม่จึงรีบเดินออกไปนอกห้อง แล้วคุยโทรศัพท์อยู่นาน จนตอนนั้นผมลืมถามเรื่องขอออกจากโรงพยาบาลไป แม่เดินกลับเข้ามาพร้อมกับคุณหมอที่เข้ามาดูอาการผม หมอบอกจะให้ผมตรวจร่างกายอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายๆวันนี้เลยต้องนอนพักไปก่อน พอหมอเดินออกจากห้องไป แม่ก็เดินมาที่หัวเตียงของผม แล้วเอาเหรียญมาวางไว้ที่หัวเตียง ผมไม่เข้าใจว่าแม่ทำอะไร และทำไมต้องเอาเหรียญไปวางที่หัวเตียงด้วย แม่บอกว่าอาจจะเป็นเพราะยังไม่ได้ซื้อเตียงนี้ไว้ ทำให้คนที่เขาเคยนอนอยู่บนเตียงนี้ มานอนทับที่กับเรา ผมฟังทีแรกก็ไม่ได้ขนลุกตามหรอกครับ มีแต่พี่แจ็คที่ทำสีหน้ากลัวๆพอแม่กลับไปแล้ว ผมเลยบอกให้พี่แจ็คขึ้นมานอนกับผมบนเตียง แต่มันปฏิเสธทันทีเพราะคงจะกลัวที่แม่พูดนั่นแหละครับ พอใกล้ช่วงหัวค่ำ ผมที่นอนบนเตียงจนรู้สึกเบื่อแล้ว เลยขอให้พี่แจ็ค พาผมออกไปนั่งรถเข็นเล่น ซึ่งตามจริงหมอก็ไม่ให้ออกไปไหนครับ พี่แจ็คมันจึงแอบพาผมไปที่สวน ระหว่างที่กำลังออกไปที่สวนนั้น ผมก็ชวนพี่แจ็คคุยไปเรื่อย แต่พี่แจ็คไม่มีการตอบกลับอะไร ผมพยายามหันคอขึ้นไปมองมัน แต่เอียงคอไม่ค่อยได้ เพราะรู้สึกเจ็บก็เลยไม่ได้หันไปดู จนกระทั่งผมมาหยุดที่สวนของโรงพยาบาลได้สักพัก แล้วเสียงพี่แจ็คก็ดังไล่หลังผมมา ทีแรก ผมคิดว่ามันคงพาผมมาทิ้งไว้ที่สวน แล้วเดินแวะไปซื้อของ ผมเลยไม่ได้สนใจอะไร ในคืนนั้น ผมเข้านอนเร็วกว่าปกติ ส่วนพี่แจ็คก็นอนที่เดิม ก่อนนอน ผมชะโงกหน้าลงไปมอง มันก็ยังยิ้มกลับมาให้ มันคงจะดีใจ ที่จะได้นอนโรงพยาบาลเป็นคืนสุดท้ายแล้ว เพราะถ้าผมตรวจร่างกายอะไรเสร็จ หมอก็คงจะปล่อยกลับบ้านได้เลย แล้วตกดึกคืนนั้น ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนรถเข็นกำลังเคลื่อนที่ ซึ่งน่าจะดังมาจากข้างนอกเพราะมีพยาบาลกะดึกทำงานอยู่ อีกไม่นานก็คงจะเข้ามาเช็คน้ำเกลือให้ผมด้วย ซึ่งปกติแล้ว พยาบาลจะเข้ามาเช็คน้ำเกลืออยู่2 ครั้ง แล้วจะปล่อยให้ผมนอนต่อ รุ่งเช้า ผมเห็นพี่แจ็คคุยโทรศัพท์อยู่ข้างนอก พอมันเดินกลับเข้ามา ผมเลยถามว่าคุยกับใคร มันบอกเพียงว่าโทรหาแม่ ผมจึงถามต่อว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่พี่แจ็คมันกลับไม่ยอมตอบ และไม่ยอมเล่าอะไรให้ผมฟังเลยแม้แต่คำเดียว มีเพียงสีหน้าที่ดูเป็นกังวล กระทั่งผมได้เข้าห้องตรวจในช่วงบ่ายจนแล้วเสร็จ ผมและพี่ชายจึงกลับมานอนรอฟังผลที่เตียง แล้วแม่ของผมก็เอารถมารับ พร้อมทั้งพากันเข้ามาเก็บข้าวของที่เตียง เพราะคิดว่ายังไงผมก็ต้องได้กลับบ้านแน่ๆผมเองก็คิดไว้แบบนั้นในทีแรกครับ เลยมองไปที่หัวเตียงที่แม่เคยวางเหรียญเอาไว้ แต่ปรากฏว่าเหรียญมันไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว ผมเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาด เลยชี้ให้พี่แจ็คดู พี่แจ็คจึงตอบกลับมา เออ รู้แล้ว กูเห็นแล้ว แล้วมันก็เบือนหน้าหนีออกไปข้างนอก ผมสังเกตเห็นสีหน้าของพี่แจ็คเปลี่ยนไป จากที่กลัวๆกลับกลายเป็นอาการระแวงขึ้นมาเสียอย่างนั้น ถึงผมจะรู้ว่ามันเป็นคนขี้กลัวขนาดไหน แต่ท่าทางแบบนี้ก็ดูจะผิดปกติเกินธรรมดา แล้วพี่แจ็คก็ยิ่งตกใจเข้าไปอีก เมื่อหมอขอให้ผมอยู่ดูอาการต่อ ทั้งที่ตอนแรกน่าจะกลับบ้านได้ เพราะอาการผมก็ดีขึ้นมากแล้ว แต่ผลตรวจเอ็กซเรย์ที่หมอเห็น บอกว่ามันค่อนข้างเสี่ยงที่ผมจะมีเลือดคลั่งในสมอง จึงขอให้อยู่ดูอาการต่ออีกหนึ่งคืน พวกเราจึงจัดของกลับเข้าที่ตามเดิม ส่วนแม่ก็ขอออกไปทำธุระข้างนอก แล้วสักพักใหญ่ก็กลับเข้ามา พร้อมกับฝ้ายผูกแขนสีขาวนำมาผูกข้อมือให้ทั้งผมและพี่แจ็ค และในวันนั้น แม่ก็ได้สลับกับพี่แจ็คมานอนเฝ้าผมแทน ถึงอาการของผมจะดีขึ้นแล้ว แต่ก็ต้องรอตรวจใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ แม่อยู่เป็นเพื่อนผมทั้งคืน และก่อนนอน แม่ก็ได้วางเหรียญไว้ที่หัวเตียงตามเคย และพวกเราก็เข้านอนกันตั้งแต่หัวค่ำผมเองก็หลับยาวเพราะฤทธิ์ของยา จนมารู้สึกตัวอีกทีเพราะได้ยินเสียงรถเข็นที่ข้างนอกดังขึ้นอีกครั้ง พอผมมองตามเสียงนั้นออกไปที่ด้านนอก ก็เห็นเหมือนมีพยาบาลเดินเข้ามาในห้อง เดินเช็คทีละเตียง ไล่มาจากเตียงที่อยู่ใกล้กับทางเข้า ผมมองการกระทำนั้นด้วยอาการกึ่งหลับกึ่งตื่น จนกระทั่งผมรู้สึกว่ามีเส้นผมของใครบางคน มาลูบผ่านหน้าผมไป จังหวะนั้นเองที่ผมลืมตาขึ้น และได้พบกับเหตุการณ์ชวนผวาตรงหน้าเข้าอย่างจัง เพราะสิ่งที่ผมเห็นนั้น คือใบหน้าที่มีรอยยุบ เหมือนกับโดนของหนักๆตกใส่ใบหน้านั้น เส้นผมที่สากกังนั้นลูบผ่านหน้าผมไปทางหัวเตียง ส่วนผมที่ทำได้เพียงกลั้นหายใจ และมือไม้ที่เกร็งไปหมด ได้แต่นอนดูร่างนั้นค่อยๆเลื่อนผ่านผมไป ใช่แล้วครับ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของผม มันกำลังเอื้อมมือไปหยิบเหรียญที่หัวเตียง ผมรู้สึกได้ถึงเหงื่อที่ชุ่มมือ ปากสั่นไปหมด จะร้องเรียกใครก็ไม่ได้ เพราะลำคอของผมมันเหมือนไม่มีเสียง จนกระทั่งเจ้าของเส้นผมที่สากกังนั้นได้หายตัวไป ผมไม่กล้ากวาดสายตาไปมารอบเตียง เพราะกลัวจะเจอดีเข้าให้อีก และนอนไม่หลับไปทั้งคืนจนถึงเช้า ผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรไปบ้างในตอนเช้าต่อมา เพราะผมสติหลุดแบบสุดๆมันทั้งอยากร้องไห้ทั้งอยากตะโกนดังๆ และอยากขยับตัวได้เหมือนปกติ วันนั้นผมเหมือนคนไม่มีวิญญาณอยู่ในร่างเลยครับ บอกแม่ว่าอยากกลับบ้านตลอดเวลา เพราะในหัวผมมันคิดอย่างอื่นไม่ได้อีกแล้ว หลังจากตรวจเสร็จ หมอก็ให้ผมกลับบ้าน พอผมได้กลับมาถึงบ้าน สิ่งแรกเลยที่ผมทำ คือการชวนแม่ไปวัด ซึ่งแม่ก็พาผมไปครับ ระหว่างทางที่กำลังไปวัด แม่ถามว่าเมื่อเช้าผมเป็นอะไร ส่วนตัวผมเองก็จำอะไรไม่ค่อยได้ เลยขอให้แม่เล่าให้ฟังแทน แม่เล่าว่าเมื่อตอนเช้า ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็ตะโกนโวยวายลั่นโรงพยาบาล พยาบาลกับหมอที่อยู่แถวนั้น จึงรีบวิ่งเข้ามาดูกันยกใหญ่ ทั้งญาติคนไข้เตียงอื่นก็มารุมดู จนทำให้คนไข้เตียงอื่นพลอยตกใจกลัวไปด้วย แม่เล่าให้ฟังครับ ว่าผมตาแข็ง กัดฟันกรอดกรอด พูดอะไรด้วยก็ไม่ตอบ เอาแต่จะลุกหนีท่าเดียว แม่บอกว่าตอนนั้นผมเหมือนคนโดนผีเข้าไม่มีผิด หลังจากเหตุการณ์วันนั้นผ่านมาประมาณ2 อาทิตย์ ผมตัดสินใจเล่าเรื่องที่พบเจอให้กับพี่แจ็คฟัง โดยถามถึงเรื่องตอนที่ไปนอนโรงพยาบาลเป็นเพื่อนผม ทีแรก พี่แจ็คมันก็กล้าๆกลัวๆไม่อยากเล่าให้ผมฟังเท่าไหร่ แต่พอผมบอกว่าเล่ามาเถอะ จะได้รู้ว่าเป็นสิ่งเดียวกันไหม ผมเลยสังเกตเห็นขนแขนของพี่แจ็คมันลุกตั้งเลยครับ มันยอมเล่าให้ผมฟัง โดยบอกว่าจะไม่ขอไปนอนโรงพยาบาลนั้นอีกแล้ว ส่วนเรื่องที่พี่แจ็คมันเจอดีจนนอนไม่หลับ ก็เพราะกลางดึกคืนนั้น มันสะดุ้งตื่นขึ้นมา พอรู้สึกเหมือนมีคนเดินมาที่เตียง ทีแรกนึกว่าเป็นพยาบาล และด้วยความที่พี่แจ็คนอนอยู่ข้างเตียง พอมองลอดไปที่อีกฝั่ง กลับเห็นเป็นเท้าของผู้ชายแก่ๆเดินมาที่เตียงของผม แล้วหยุดอยู่ที่ข้างเตียง ก่อนที่เท้านั้นจะลอยสูงขึ้นจากพื้น ตอนที่เห็นนั้น พี่แจ็คได้แต่ช็อก นอนเอามือปิดปากเพราะความกลัว แต่พอผ่านไปสักพัก ก็ลุกขึ้นไปดู แต่ไม่เห็นมีใคร มันเลยรู้ว่ามีบางอย่างมาที่เตียงของผม และตอนที่ไปสวน พี่แจ็คมันก็วิ่งตามผมมาทีหลัง ไม่ได้เป็นคนเข็นรถผมด้วย พอฟังมาถึงตรงนี้ ผมเองก็ขนลุกไม่ต่างกัน และผมก็ได้เล่าในสิ่งที่ผมพบเจอให้มันฟังเช่นกัน ดูเหมือนว่าสิ่งที่พวกผมพบเจอนั้นจะแตกต่างกัน แต่มีจุดประสงค์เดียวกันแน่นอน ผมและพี่เลยชวนกันไปล้างซวยที่วัดอีกครั้ง พระท่านก็ทักว่าช่วงนี้ ให้หมั่นทำบุญไว้เยอะๆ จะได้หมดทุกข์หมดโศก เรื่องแย่ๆที่พบเจอมาก็ให้ลืมมันไปเสีย แต่ผมบอกเลยครับ ว่าเหตุการณ์สุดสะพรึงในครั้งนั้น ผมไม่มีวันลืมอย่างแน่นอน